คนเขา
เรียนรู้มาเนี่ยครับบางเรียนรู้ว่าเมาลิดนี่ทำได้หรือทำไม่ได้ครับ
พระพระเจ้าตัดสินครับผมเลยบอกว่าในอาชัยรอเขาทำในสารับไม่ทำแต่เขาเนี่ยอยู่ที่ตัวเราอัลเลาะห์ให้สติของเราให้ความคิดของเราว่าเราจะไปทางไหนครับผม
แต่เมื่อก่อนคุณทำใช่ไหม
แต่เมื่อก่อนทำแต่นี้ก็ไม่ทำแล้ว
เมื่อก่อนผมทำ เมื่อก่อนผมยอมรับผมทำแต่เขาเนี่ยเข้าใจว่าถ้าถ้าถ้าจะถ้าถ้าจะมองว่าเฮ้ยสลับผิด
ไม่คุณ คุณคุณทำทำไมอะนานาบีไม่ทำตาบีตาบีอินไม่ทำแล้วคุณทำทำไม
ไม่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 ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่บางบางบางแดงฟังผมแป๊บนึงในเมื่อบางอย่าเพิ่งมาโจมตีผมผมพยายามจะพูดในตัวตนของผมไม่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 อ้างอิงคนอื่นนะผมจะพยายามจะบอกว่าถ้าบางจะบอกว่าเฮ้ยทุกคนผิดเอ้ยซาลาฟี่ผิดอุลามะซาลาฟี่ก็ตกนรกสิครับอุลามะอาชัยรอก็ตกนรกสิครับ ถูกไหมเพราะเขาเป็นผู้นำมาเราเลยบอกว่าเราไม่สามารถไปกัดไม่สามารถจะไปโจมตีว่าใครผิดใครถูกได้โดยที่ผมเป็นคนพูดได้ถูกไหมครับ มันก็ต้องให้ใช้ในว่าผมจะดึงแนวแนวทางไหนผมเลยบอกว่าที่ผมเข้ามาฟังเนี่ยมาฟังในแนวการหาความรู้และพูดเป็นกลางไม่อย่าผมเลยยืนกลางของผมว่าอย่าอ้างอิงบุคคลที่สามถูกไหมครับ
อืมถูกต้องถูกต้อง
มันมันบิดาหรือไม่บิดาครับเพราะข้างล่างเขาเขาเขาฟังอยู่เขาก็ไม่พอใจ
ต้อง อ่ายังไม่จบยังไม่จบ
เนี่ย
แล้ว
ยังไม่จบ
เอ้ย
สรุปบิดาไหมครับ
ยังไม่จบ
ไอ้แดงไอ้แดงกับไอ้แจกมึงกลัวขนาดนั้นเลยเหรอกูขึ้นมายังไม่ได้พูดเลยเลยมึงเตะ
ยังไม่จบอืม <laughs> นี่นี่ลูกพี่ผมมาแล้วเนี่ยลูกพี่ผมมาแล้ว
นี่ครับอย่างคุณซาลาดินเนี่ย มันบิดาหรือเปล่าครับจากที่คุณศึกษาสลับมาเนี่ยคุณ
ลูกพี่ผมมาแล้ว บางบางบางยุเนี่ยลูกพี่ผมมาแล้วเนี่ย
บางฮีโร่
ถ้าบางยุขึ้นมาพวกคุณหนาวแน่
สรุป อ่าแบมัง
ลูกพี่ผม
แบแบมังเมาลิดบิดาไม่ถามเป็นความรู้
ลูกพี่ผมมาแล้วเนี่ยบางอายุเนี่ยลูกพี่ผมมาแล้วเนี่ย
ไม่เบมังตอบหน่อยสิ
อืม
เออเมาลิดบิดาไหมสรุป
คุณดึงลูกพี่ผมมาก่อนเดี๋ยวผมจะดู
เดี๋ยวก็ตีกันเองอีกผมไม่
ลูกพี่ผม
อืม
ลูกพี่ผมมาแล้วเพื่อนผมเพื่อนสนิทผมเนี่ยมาแล้ว
ลูกพี่คุณไม่มี
คุณกลัวแล้วสิ
ผู้ลูกพี่
เขาไม่ขึ้นเขาไม่ขึ้นบางอายุเขาไม่ขึ้นเขาไม่อยากเจอแบมังผมผมชวนแล้วผมกดแล้วเขาไม่ขึ้น
ขึ้นหรอก
เนี่ยเนี่ยอย่างอย่าง
แกก็ขึ้น
อย่างอย่างอย่างเช่น
แกกับผมเพื่อนกันร่วมมือกัน
อย่างอย่างที่บอกว่าอ่าในทัศนะก็บอกตามจุฬาซึ่งจุฬาก็ทำแต่จุฬาก็ไม่ได้ขัดขวางในเรื่องงานแบบนี้ไง
จุฬาทำจุฬาทำแต่วาบีไม่ทำไงเบมังอะไม่ทำเลย เบมังมันยังไม่ฟังจุฬาเลยมันจะฟังใครอะฟังจุฬาไม่เบมัง
อืมแบบบางฟังจุฬาไหม
คือคือ คือคือผมไม่ได้บอกว่าแนวทางสลับไม่ดีนะเพราะแนวทางสลับก็มีหลักฐานของเขา
ยังไม่ได้พูดเลย
สลาม
ถูกไหมครับใบมังผมพูดถูกไหม
ว่าสลับไม่ดี
กุม
ในนี่ไม่มีใครพูดเลย
ทุกคนอ้างอ้างอยู่ที่หลักฐาน
อัสสลามุอะลัยกุมครับพี่น้อง
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
สวัสดีครับ
ก่อนก่อนผมจะไปผมขอฝากอะไรหน่อยนะนะครับ
บังฟัตตาครับ ครับครับ
ยังไงก็ช่างนะซาลาฟีไอ้พวกนี้ไอ้พวกวาฮาบีเนี่ย
อุสลาม อ่าบางบางบาง
ไอ้ไอ้วาฮาบีไอ้นั่นแหละอย่าอย่าไปตามมันในวาฮาบีเนี่ยมัน มันไม่รู้เรื่องไงบางแจกถ้าจะไปไม่รู้เรื่องวาฮาบีเนี่ย
อืม เข้าใจเข้าใจบาง
มันมั่ว เออ เดี๋ยวผมผมลงก่อนแล้ว
ครับครับ คุณฟัตตาครับ
ขอบคุณครับบัง
นะขอบคุณครับป้าเออที่ที่มาที่มายืนยันเนาะว่าเออ
ครับผมฟัตตาครับ ครับครับชัดเจนชัดเจนครับฟัตตาครับคุณฟัตตาครับ
ว่าไม่รู้ว่า
ชีอะอาชัยรอชัดเจนครับอืมแกไปแล้วแกไปแล้วชัดเจนชัดเจน
จะไปแล้วจะไปแล้ว ชัดเจนครับชัดเจนว่าบินก็
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้ผมไม่ได้คิดว่าแกเป็นอิสลามเลยนะ
ก็ทำตามเพื่อนนะครับ
จากชื่อแก แต่คือแกคืออิสลามใช่ไหม
สรุป
ใครเอ่ย
สรุปให้คำตอบไม่ได้
ฟัตตะ
คนที่พูดเมื่อกี้อะครับ
เนี่ยมามาเมาลิดบิดาหรือเปล่าเนี่ยมาเมาลิดเป็นอุตริป่ะครับจากการศึกษามาบางฮีโร่ก็ไม่ตอบ
ฟัตตะฟัตตะ แกอิสลามอิสลาม
ไม่พอดีเห็นชื่อแกแบบอะไรอะทีมอะไรอัลดาจาวผมเลยแบบ
แกชื่อฟัตตะอิสลาม
อ่ะบางบางฮีโร่ตอบเลยครับว่าที่ศึกษามาสองปีครับ มันบิดาหรือเปล่าครับเออ
พอพอพูดบังฮีโร่ทำไมรู้สึกสะดุ้งวะ เอาเลยครับบังฮีโร่เชิญครับ
โอ้ยผมขอตัวก่อนนะไปแล้วดึกแล้ว
เอ้ย ผมเดี๋ยวผมคุยกับบางไงบางบางบางไอติมวอสรุปบิดาไหมเมาลิดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า คุณมาถามคุณก็รู้อยู่แก่ใจคุณมาถามอะไรอีกล่ะ
ถามความเชื่อซาลาฟี่ไม่ได้ถามตัวผมเลยเขาก็หาผมไปพูดเอง
เออหรอกคุณก็รู้แล้วคุณมาถามอะไรอีกล่ะ
อ๋ออาจารย์จะให้ผมตอบว่าอะไร
ผมจะตอบในสิ่งที่คุณไม่รู้ถ้าสิ่งไหนที่คุณไม่รู้ผมจะตอบถ้าสิ่งไหนที่คุณรู้ผมก็จะไม่ตอบเสียเวลาผมตอบไงคุณรู้อยู่
ทำเมาลิด ตลีเหรอสรุป
คุณไปล้อเลียนบางแจกว่ารู้ได้ไง
แล้วให้ผมตอบอะไร
บางแจกแกไม่รู้
คุณก็รู้แล้ว
บางแจกไม่รู้บางแจกไม่รู้บางแจกคนนอกศาสนาไม่รู้
รู้คุณก็รู้แล้วคุณจะไปถามทำไมล่ะ
เมาลิดทำได้ไหมสรุป
คุณถามในสิ่งที่คุณไม่รู้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะตอบให้
เบมังมีเหตุผลอะไรที่ไม่ทำเมาลิดไหมขอขอ
เออแบมัน
ฮะ
เหตุผลของเบมังได้ไหม
ทำไหมล่ะตัวแบมันทำไหมล่ะ
คุณก็รู้ว่าเหตุผลของใบมังคืออะไรคุณก็ยังมาถามอีก
ไม่รู้อ่ะแล้วแบมันทำไหม
ใบมังจะตอบในสิ่งที่คุณไม่รู้ใบมังจะตอบในสิ่งที่คุณไม่รู้
โอเค ผมสรุปได้แล้วบางแจกเบมังไม่ทำ
สิ่งที่คุณรู้ใบมังก็จะไม่ตอบ
ส่วนส่วนคนที่ทำเป็นพวกที่หลงใช่ไหมครับเบมัง
เออเอาเรียบร้อยเลย
คุณก็รู้ทุกอย่างคุณไม่ต้องให้ใบมังตอบหรอก
โอเคเบมังสรุปแล้วนะครับว่าคนที่ทำเมาลิดอะครับเป็นพวกที่หลง
เบอร์มัง
พูดเองเออเองสรุปเองมังรักอาชัยรอ
เบ เบมังเชื่อแบบผมไหม
อาชัยรอคือพี่น้องของใบมัง
เบมังวัลลอฮี
อาชัยรอเป็นพี่น้องของใบมัง
เบมัง
พี่สาวใบมังก็เป็นอาชัยรอน้องสาวใบมังก็เป็นอาชัยรออดีตใบมังก็เป็นอาชัยรอโต๊ะครูใบมังแต่ก่อนก็เป็นอาชัยรอใบมังรักอาชัยรอใบมังไม่โจมตีอาชัยรอ
เบมังสาบานไหม เบมังสาบานไหม เบมัง
แล้วก็บัง
เบมังครับ
โอ้ยขนาดไม่โจมตีเนี่ย
บังบังสลานี่สุดยอดเป็นคนดีของอาชัยรอ
เบมัง
ใบ
ขนาดไม่
สาบาน
มังไม่โจมตีอาชัยรอใบมังรักอาชัยรอ
โจมตีเนี่ย
เบมังเบมังสาบานต่ออัลกุรอานกับอัลเลอฮ์ไหมว่าพวกที่ทำเมาลิดเป็นพวกที่หลง
ชัดเจนไหม ว่า อะไรของคุณสาบานอะไรของคุณถ้าสาบานว่าใบมังรักอาชัยรอ
หลงไหม
เปล่า
ใบมังจะสาบาน
ไม่รักอะรักอะผมรู้ว่าเบมังรักแต่ว่าเบมังว่าคนทำเมาลิดอะหลงไหม
เอา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใบมังสาบานว่าใบมังรักอาชัยรออ่าใบมังจะสาบานว่าใบมังรักอาชัยรอเอาไหม
และและเอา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 คือคนที่ทำเมาลิดหลงไหม
อย่าเอาหรือเปล่า คุณอย่างอย่างอื่นไม่ต้องแหละใบมังอยากจะเอาของที่ใบมังจะเอาคุณจะยัดอะไรใบมังเหรอ
คุณเบมังตากิยาเลยเห็นไหม
คุณต้องถามใบมังก่อน
เบมังไม่กล้าเผชิญสัจธรรมเบมังกลัวมนุษย์ทำไมอะ
คุณต้องถามใบมังก่อน คุณต้องถามใบมังก่อนว่าใบมังจะสาบานเรื่องอะไรมั่ง
อามีโรดาบอกแล้วว่าประกาศสัจธรรมอะไม่ต้องกลัวมนุษย์เบมังก็บอกตรงๆว่ามันหลงพวกที่ทำเมาลิดอะ
ทุกอย่างคุณก็รู้ทุกอย่างคุณก็รู้แล้วคุณจะถามทำไมอีกล่ะแต่ว่ามันมันจะไม่มันจะไม่มีคำตอบในห้องนี้คำตอบใบมังคือถ้าพูดไปแล้วคนคนที่ฟังใบมัง
แล้วผมสรุปถูกไหม ผมสรุปถูกไหมพวกที่ทำเมาลิดอะหลง เอาผมเปลี่ยนคำถาม
เขาต้องสบายใจถ้าคนที่ฟังแล้วเขา
ผมเปลี่ยนคำถาม
เกิดเกิดอะไรที่ว่าจะมาจะมาทะเลาะทะเลาะกันไปบังไม่เอาไปบังไม่ใช่ตัวชักจูงให้คนทะเลาะกัน
อย่างนี้ เปลี่ยนคำถามก็ได้พี่พี่มังพี่มังผมเปลี่ยนคำถามได้ คือคือยายามาอะตับลิกนี่เป็นพวกที่หลงไหมเหมือนบางอายุเนี่ยตับลิกแบบเนี้ยหลงไหม
เอาไปถามบางอายุสิมาถามอะไรไปมั่ง
ไม่พวกที่ทำตับลิกอะหลงไหมพวกดาวะตับลิกอะหลงไหม
ไปมั่งไม่ใช่ตับลิก
พูดเลยเอาแบบไม่มีไม่แกแกแกเชื่อเราแล้วว่า ศาสนาอิสลามอนุญาตให้แต่งงานกับเด็กเพื่อสันทนาการทางเพศได้อันเนี้ยแกยอมรับแล้ว
โอเคจะยอมรับไว้ใช่ไหม
เพราะว่าใช้หนังสือเล่มนี้อันเนี้ยผมพอใจแล้ว ถือว่าผมอ่านมาห้าหกหน้าเนี่ย
ทำไมไปมังจะถามแบบนี้นะอันนี้อันนี้อันนี้มันอย่าโกรธไปบังนะไอ้แดงมึงไปได้กับคนข้างบ้าน
ถือว่าแบมังกับผมเนี่ย ก็เนี่ยครับก็สรุปว่าแบมังกับผมอะมีความเชื่อร่วมกันแล้วก็คืออนุญาต
แบบนี้งงไหม
อิสลามไม่ได้ใช้เกณฑ์ประจำเดือนกับอายุขั้นต่ำนะครับ
ไอ้แดงมึงไปได้กับคนข้างบ้านไอ้ มันถามผิดคน
เอ่อแบมังครับ
ต้องถามไอ้แดงสิลอยมีลอย
แบมัง ผมมีรุ่นพี่อยากแนะนำให้รู้จักครับ
และไอเออไอแดงเขาก็บอกอยู่ไม่ได้ทำเชิญคุณโมเมนต์ฮะเชิญคุณโมเมนต์ฮะ
เออ เออ
อ่ารุ่นพี่
เออ งง
เดี๋ยว
ผม
เลย
แป๊บคุณโมเมนต์ขอขอขอแป๊บหนึ่งได้ไหม
เอ่อ เอาเอาเลยครับเอาเลย
ไอ้โจ้มึงดูแลหน่อยเดผมโดนเตะลงอ่ะมึงไม่ทำส้นตีนอะไรเลยแล้วมึงก็เชิญกูขึ้นแล้วกูขึ้น
ครับครับ
พี่เตะวะ
ไม่รู้ใคร
อ่าผมผมอยากแนะนำรุ่นพี่ผมนะครับอ่า
สาชอบไปเตะ สาชอบไปเตะเขาผม
ให้แบมังรู้จักเนาะอ่าพี่ป๊อกนะครับ
เอ้พวกนี้ ให้เกียรติบังไซนูนมั่งลูกพี่ผมนั่น ลูกพี่ผม
อ่า เดี๋ยว
ผมรักและนับถือเขาอย่าทำอย่างนี้กับเขา
พี่ป๊อกครับนี่คือแบมังนะครับอ่าแบมังแก
ที่ผมขึ้นมาเพราะว่าเห็นเขาอยู่บนแพนเนลนะแบมังเลยขึ้นมา
เป็น มุสลิมที่เก่ง
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เพื่อนผมเนี่ยบังฟัตตะเป็นเพื่อนรักของผม
คือต่อต่อ
อาบางฟัตต้าสวัสดีครับ
ครับต่อให้ใครรักอาชัยรอยังไงแต่ว่าผมเนี่ยผม
อืม อืม
ผมไม่ชอบมัวบีนะผมไม่ชอบ
อ่า
โอเค
ชัดเจนฟัตตะเขา
คือ
ชัดเจน
ชัดเจน
ผมผมไม่ชอบ
มันมันต่างกับผมนะผมรักฟัตตะมาก
เห็นไหมเขาไม่รักเบมัง
ผมรักฟัตตะมากเขา
เขาไม่ได้รักแก
ผมผมไม่รัก
เขาไม่รักผมผมรักเขา
ผมไม่รักมัวบีผมไม่เอาไม่เอามัวบี
รักฟัตตะ ครับครับเขาไม่รักวะบีแต่ว่าผมรักเขามาก
แค่นี้ครับผม
ผมรักฟัตตะจุ๊บจุ๊บอ่ามันต่างกับผมนะผมรักอาชัยรอ
อย่าไปเชื่อครับที่ปาก
แต่ว่าฟัตตะไม่ได้รักอาชัยรอ
แบมมันก็ไปอยู่ห้องตัวเองก็หวดเขา
มันต่างกันตรงนี้แหละ อาเบมังถึงได้เป็นมหาชนไงทุกคนรักเบมังเพราะว่าเบมังไม่เกลียดใคร
พูดไม่ได้นะ จุ๊บจุ๊บไอ้เต้าไอ้อ้วนนี่พูดไม่ได้นะ
เบมังไม่เกลียดใครแม้แต่
โอ้ ย
เบเบ
พวกคุณ
แบ
เบมัง
คุณคุณทั้งหลายนี่เบมังก็ไม่เกลียด
มมันเราเป็นควายเชื่อแบมัน
เบมังภรรยาเบมังเรียกเรียกเบมังว่าไอ้เต้าไหม
เบมังก็รักทุกคน จะเรียกทำไมเรียกอาเบอาเบมาหน่อยอาเบเขาเรียกแบบนี้อาเบอาเบหวานมากเลยอาเบอาเบมั่งอาเบมั่ง
อ๋ออาแบได้แต่ไอเตาไม่ได้ถูกไหมครับ
เบ แบบมีการลากเสียงด้วยอาเบอาเบเร็วๆโอ้อิจฉาแล้วสิ เขาเรียกแบบเนี้ยหวานหวานลากเสียงผมเข้าใจแค่คำที่แกสื่อคำที่แกลากเสียงคืออะไรถ้าสั้นๆคืออะไรถ้าลากยาวหน่อยคืออะไรแกต้องการอะไรผมรู้หมดภรรยาของผม
เฮ้ยแต่ว่า แบมัง แต่ถ้าผมจำไม่ผิดอะตอนนั้นที่เราเคยคุยกันอยู่อะ
อืม ครับครับ
มันมีเสียงตะโกนเรียกไม่ใช่อ่ะ
ตอนนั้นดอ ตอนนั้นผมไปแกล้งเขาอ่ะแกล้งเขา
เออผม อ่าผมได้ยินเสียงตะโกนเรียกตอนนั้นผม
สามีกับภรรยากันก็ต้องมีการหยอกล้อกันเป็นเรื่องธรรมดาท่านนบีก็หยอกล้อภรรยาแต่ท่านนบีจะไม่รู้จักภรรยาก็ต่อเมื่อได้ยินเสียงอาซานปุ๊บท่านนบีทำตัวไม่เหมือนกับว่าไม่ไม่รู้จักภรรยาท่านนบีรีบไปมัสยิดเลย
อ๋อ โอเคโอเค
จำไว้ทุกคน
เนี่ยเนี่ยครับมีมีมีเชคผู้รู้ท่านหนึ่งบอกว่า ในศาสนาสลับอะครับการให้เกียรติสามี ต้องเรียกไม่ต่างจากเจ้านายครับและต้องมารยาทสตรีสลับต้องเรียกสามีนายท่านครับ ไม่ใช่เพื่อนเล่นที่จะมา
ในท่าน ตาม
อืม
เรียกไอ้อ้วนไอ้
สบายเลยตามสบาย
ไม่ใช่
เต้า
ไม่ต้องในท่านหรอกตามส
แบมังต้องเอาไปบอกภรรยาแบมังนะ
ตามสบายเขาเรียกเบมังว่าอับบะอับบะเบมังก็เรียกเขาว่าอุมิอุมิตามสบายแล้วแต่เราจะเรียกไม่ไม่ต้องเจาะจง
ว่าเรียกนายท่าน อุ อะไรเออตะมุตะมิดีกว่าอะไรวะ
มัมมี่มัมมี่ daddy อะไรก็เรียกได้หมดไม่ต้องเจาะจงว่าโอ้ พวกคุณ อุมิอุมิเออ ถ้าลากเสียงทำเสียงแบบอ่าจิ๊ดจิ๊ดก็อ่าอุมิอุมิต้องเข้าใจเลยว่านี่คืออะไรต้องเข้าใจ
ใช่อันนี้อยากรู้ว่าอยากรู้แบ
อูมิคืออะไรครับ
แบมัง เนี่ยเขาเขาเขาเป็นอาจารย์เนี่ยเขาเขาเป็นอาเอ่ออาจารย์ระดับซาลาฟีเนี่ยเขาเขาพูดอย่างนี้เขาพูดผิดไหมเรียกให้ภรรยาเรียกว่านายท่านเนี่ยอันนี้จริงไหม
อ่า ตอนแหละเขาไม่จำกัดเราเรียกอะไรก็ได้ ไม่จำกัด
ไอ้
แล้วเนี่ยมาเรียก
หรอก
ไอ้แดงไอ้เหี้ย
มันไม่มีบทบัญญัติ
เรียกไม่ได้
เตะลง
ว่าต้อง
เนี่ยบาง
จังเลยนะ
เรียก
บางดู
ไอ้สัตว์
ต้องเรียกจำกัด
บางบางดูข้อความดิ
พวกมึงเป็นโรคเหี้ยอะไรกันเนี่ยฮะ
คำต้องเรียกไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่มี
บางดูข้อความดิ
คำเรียกสามีภรรยามันก็เปลี่ยนตามกาลเวลา
โอ้ยไม่ไหว ทำไมต้องไปแกล้งพี่ไซนูน
ตามยุคสมัย
ไม่แล้วทำไมทำไมถึงถึงเรียกไอ้อ้วนไม่ได้ไอ้เต้าไม่ได้
อืม
เออให้เขาขึ้นมา
อยากรู้ทำไมอ่ะ
ไอ้ควายกระจอกคลิปหายเลยอะไรของพวกมึงวะ
คุยหน่อย
อะไรวะมุสลิมคนนี้หยาบคายจัง
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเตะใครเตะ
อืม อืม
ไม่อยากอยากรู้ว่า
ไม่ใช่แก คุยหน่อยวะ
ททำไมถึงเรียกไอ้ไอ้เต้าไม่ได้ไอ้อ้วนไม่ได้ครับอันนี้อยากรู้บางแบมัง
โอ้บังดิเรกใครเอ่ยโอ้โห
ควายพ่อมึงไอ้สัตว์ไอ้ซูมมาขึ้นมาหาแม่ลูกกะหรี่ไอ้สัตว์กูเตะหน้าไอ้ควายนะสัตว์อย่าเสลือหน้าไอ้ควายหน้านางหียัด
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออ
แม่พ่อไอ้ควาย
เออแบมังโดน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยปากหมานะมึงไอ้สัตว์ปากไม่
แบมัง
ไม่ไม่มังจะบอกว่านี่แหละ
สิ้นมีน้ำนมไอ้สัตว์นะอย่าเฟี้ยวอย่าเฟี้ยวนะไอ้สัตว์นะกูไม่ชอบหน้าไอ้ควาย
พ่อแม่เขาสอนมาดีแต่ว่าเขาไม่ทำตามพ่อแม่เขา เขาเกิด ไปอีกทางหนึ่งไง ไปในทางของชัยฏอนพ่อแม่เขาสอนมาดีลูกลูกอย่าด่าคนนะ
ไม่แล้วแล้วแล้ว สายซาลาฟี่
ไหนไอ้แดงไอ้
ลูกแต่ว่า
เนี่ยทำไมต้องเรียก
เหี้ยมึง
เขาคน
อย่างนี้
นี่กูกวน
นี้
นายท่าน
ส้นตีนหนึ่งนะ
เอาเอา
ผมไม่ได้
เอาเอา
ไอ้สัตว์
ทำผมไม่ได้ทำสาบานเลยวัลลอฮีเลยผมไม่ได้ทำ
เนี่ยอุตส่าห์แน่เลยว่ะเนี่ย้
ดิเรกเอ ย
ที่ชอบชอบแกล้ง
เป็นเป็นเบี้ยล่างของไอ้แจกกดได้เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองไอ้แจกโอ้ไอ้แจกมันยัดเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้บางไอ้นุ่น ไม่
ไอ้
แบมังแบมัง
กี่ร้อยไอ้แจกมันยัดกี่ร้อยไปมันจะยัดมากกว่านั้นอ่ะ
ไอ้อุตสาไม่ใช่เมื่อกี้กูไม่ได้ว่าอุตสาอุตสาไม่เตะกูแน่นอนกูมั่นใจเลยทำไมมึง
มึงขึ้นชื่อ
ต้อง
โยน
คนเตะมึงแคปมามึงขึ้นชื่อ
อุตสา
ทำไมพวกมึงเหี้ยอย่างนี้วะมึงโยนให้คนไม่อยู่วะไอ้แจก
ตั้งแต่แบมัง แบมังบอกเขาเมื่อกี้เขาเป็นคนดีแล้วอุตสาไม่เล่นนอกนอกกติกาแล้วอุตสาอืมอืม
มึงนี่โทษมึงนี่โทษผู้หญิงนะ เลเลวชิบหายเลยโทษคนไม่
เออไอ้แจกไม่ไหวเลย อุตสาแบมังพูดแค่สองสามคำเขาเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือแล้วเป็นคนดีแล้วอุตสาอืม
นั่นปิดไมค์กูอีกกลัวมึงกลัว
ไม่ว่าคนเงียบอยู่แบบ
สรุปข้อความที่จริงไหมแบมังแบมังจริงไหมข้อความ
อยู่แบบผู้หญิงเลยอุตสา ฮะ
สรุปข้อความนี้จริงไหมเนี่ยห้ามห้ามห้ามมาเรียกล้อเลียนเนี่ยได้ไหม
ว่า
มีเมียเรียกผัวหยอกไม่ได้ใช่ไหม
อะไรนะห้ามอะไรนะ ห้ามอะไรนะ
นี่ห้ามหยอกเนี่ยอ่านดูดิ เรียกไอ้อ้วนไอ้เต้าไม่ได้เนี่ยจริงไหมเนี่ยซาลาฟี่เนี่ย
ห้ามหยอกใครเอ่ย
ห้ามเมียเรียกผัวอย่างนี้จริงไหม
ห้ามหยอกอะไร
ก็ดูดิอ่านภาษาไทยดูดิเนี่ยต้องเรียกสามีว่านายท่านไม่ใช่มาเรียก
ไม่ติดต่อบีทีบี
แบบล้อเล่นว่าไอ้อ้วนไอ้เต้าหรือจะเรียกสามีกลับบ้าน
ก็แล้วแต่เขาจะเรียกอย่าบังไม่เจาะจงไงจะเรียกในท่านในคุณอะไรก็แล้วแต่เขา
อ๋อแสดงว่าไอ้คนไอ้คน มั่วใช่ไหมมั่วใช่ไหม
ผมจะเรียกภรรยาผมว่าภรรยาผมเรียกผมว่าอับบะอับบะก็สิทธิ์ของเขาจะเรียกเราจะบังคับอย่าเรียกแบบไม่ได้แล้วแต่เขาจะเรียกแล้วก็พอใจในสิ่งที่เขา
อ๋อ
ควยพ่อมึงไงมังพูดมากไอ้เหี้ยไอ้หนุนตัวนึงไม่น่านางเหี้ยแม่งกูถีบหน้าให้เลยควายเหี้ยพูดมากเยอะไอ้ควายใครจ้างพ่อยังแม่งไอ้เหี้ย
เรียก พอใจซึ่งกันและกัน อ่าอันนี้พ่อแม่เขาไม่ เขาพ่อแม่เขาสอนมาดี พ่อแม่คุณสอนมาดีแต่ว่าคุณอ่ะไม่เชื่อพ่อแม่คุณอือหือเสียดายเสียดายจริงๆเสียดายจริงๆผมน่ะพ่อแม่คุณรู้ว่าคุณไม่ทำตามพ่อแม่คุณตอนที่คุณอายุสองขวบพ่อแม่ยัด
ไอ้ควาย
อ่าบางแบมังแบมัง
คุณใส่ ชักโครกแล้ว <laughs> ครับครับ
แบมังแบมังแบมังไม่ด่าครับไม่ด่าครับอ่า
ครับครับ ผมไม่ด่าผมบอกเลยผมไม่ด่าผมบอกว่า
อันนี้คือการด่าทางอ้อมครับอันนี้คือการด่าทางอ้อมไม่ทำไม่เอาไม่เอา
เนี่ยครับมันเขียนว่ามารยาทสตรีสลับอะครับจะให้ผมบอกว่าอาชาเหรอ
อ่าอันนี้เราคุยกันในประเด็นดีกว่าอ่า
ใช่ใช่คุยประเด็นคุยประเด็นดีกว่ามั้ง
เออเนี่ยมาเข้ามาเข้าประเด็นเนี่ยแล้วแล้วซาลาฟี่จะบอกไงอ่ะก็เขาบอกว่ามารยาทสตรีสลับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เบนมังขออธิบายก่อนว่าเบนมังไม่ด่าคุณเข้าใจเบนมังผิดเบนมังบอกว่าเบนมังอ่ะพ่อแม่เบนมังสอนมาดีสอนพ่อแม่เบนมังสอนว่าไม่ให้ด่า
ไม่เอามาคุยกลับมาคุยเรื่องดีมาคุยเรื่องนี้ทำไม เอาเอาดีๆแบบบางเราไม่คุยประเด็นอื่นดิเรา คุยด่าไม่ด่าเออไม่ต้องหรอก นี่เอาประเด็นเนี้ย
ใช่คุยเป็นประเด็นคุยเป็นประเด็น
เขาอ้างว่าเขาเขาคน
เขาไม่เชื่อพ่อแม่เขา เข้าใจเปล่าพ่อแม่เขาเจ็บใจถ้ารู้แบบเนี้ยพ่อแม่เขายัดอ้าวจบจบแค่นี้พอจบแค่นี้พอ
เออเนี่ยแล้วมันเขียนว่ามารยาทสตรีสลับเนี่ย
โอเคนะเบนมังไม่ด่าคน อย่าอย่าเข้าใจเบนมังผิดสิโอ้โลทำไมเข้าใจเบนมังผิดเสียใจมากเลยครับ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 
แบบ มามาคุยคุยประเด็นเราดีกว่าทำไมทำไม ทำไมเหนื่อยจังวะคุยกับพวกนี้ทำไมกูเหนื่อยจังวะ
ด่าคนไม่เป็นเบนมัง
เดี๋ยวก็คุยกับอิสลามกูเหนื่อยมากเลยเหี้ยแม่งไม่ได้เข้าประเด็นเลย
ไอศครีมบอด่าคนไม่เป็น
กูกลัว
ด่าคนไม่เป็นครับ เบนมังรักทุกคน
กูกลัวไอ้แบบบางแม่งบ้าเชื่อไหมไอ้เหี้ยแม่งเพี้ยนที่ว่าเลย
ไอ้โจ้มึงไม่ควบคุมห้องเลยโจ้มึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ไงวะ
อ๋อโล โจ
โจ้หลับโจ้หลับ
โจ
ห้อง
โจ้หลับ
โจหลับแน่เลยโจ
โจโจ้เขาหลับแล้ว
หลับแน่เลย
แบมังถ้าจะพิสูจน์ความรักของแบมังแบมังต้องส่งไอติมมาให้ทุกคนคนละแท่ง
อืม
เนี่ยเขาบอกเนี่ย
เบนมังพร้อมส่งแต่ว่าส่งยังไงล่ะ
สตรีสลับเสือกอะไรเนี่ยเขาบอกเนี่ยสตรีสลับเออแล้วสตรีสลับเขาเดือดร้อนไหมครับเสือกกันจังเนี่ยแบมังสรุปจริงหรือไม่จริงแบมังยืนยันหน่อย
ว่าว่าสรุปอะไร
เนี่ยสามีต้องเรียกสามีว่านายท่านเนี่ยมารยาทสตรีสลับเนี่ย
ก็สิทธิ์ของเขาไงสิทธิ์ของเขาสิทธิ์ของภรรยาภรรยาเบนมังจะเรียกเบนมังอับบะก็สิทธิ์ของภรรยาเบนมังไม่บังคับกัน
ห้ามพูดเล่นเนี่ย จริงจริงไหมสรุปจริงหรือไม่จริงเนี่ยผมจะได้พูดจริงหรือไม่จริง
มันไม่ได้วาวาญิบคุณหาว่ามันวาญิบอ่ะลองหาว่ามันในกุรอานที่ว่ามีวาญิบไหมถ้ามีวาญิบมันจะยอมเลยตรงนี้อ่ะหาวาญิบไหม
ก็แต่เขาเขาเขาพิมพ์ต่อเนี่ยว่า
วาญิบหรือเปล่าวาญิบหรือเปล่า
การมาเรียกเพื่อนเล่นเนี่ยไม่ได้เนี่ยเรียกสามีกลับบ้านเนี่ย
วาญิบหรือเปล่า วาญิบหรือเปล่าถ้าคุณไม่มีหลักฐานวาญิบก็จบก็จบก็จบ
ก็มารยาทไงมารยาทแล้วมามารยาทสลาสลาฟี่ไง
อันนั้นมารยาทแบบเขาอันนี้มารยาทของภรรยาเบมังที่เรียกกับเบมังถ้าคุณไม่มีคำว่าวาญิบจบหยุดจบ
อ๋อคืออาลิฟดาวะเนี่ย
อ่าต้องมี
ใช้ใช้ใช้ไอ้ไบแอดเกินไปใช่ไหมสลับจะจะเรียกไงก็ได้ถูกไหม
อันนั้นของเขาอันนี้มารยาทของเขาเรียกเรียกอะไรของเขาก็ตามใจเขาอันนั้นของภรรยาเบมัง
อ๋อ
แบม
เป็น
แล้วก็
แบมังผมตอบ
มารยาทของเขาเนาะมันเป็น
คนอื่นก็อีกคนนึง
เขาไปแล้วประเด็นเนี่ยแบ
มารยาท
อ่ะตอบตอบ
มัง
เออเข้าใจแล้วก็คือเป็น เป็นมารยาทของเฉพาะคนแต่ซาลาฟี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ภรรยาแบมังอันนี้ของภรรยาแบมัง เขามีอะไรเขาจะเรียกแบบนี้เป็นมารยาทของเขา
อ่าโอเคแสดงว่า
ซีนุ่นซีนุ่นคิดจะพูด
สิทธิ์ของเขา
เบียวเบียวเบียวไอคนจะมาพูดเนี่ยเบียวเออ
ไปดีๆนะซีนุ่นมีเวลาแค่สองวิ
พวกมึงนี่แม่งปัญญาอ่อนชิบหายเลย พอเขาตอบแล้วมึงก็เตะเขาลงพอเขา
อืมใช่ใช่ ใช่
โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาหลักฐานให้ว่า
บางบางเซโนนี่พยายามขึ้นจริงๆนะรู้อยู่ถ้าขึ้นเขาก็เตะก็ขึ้น
เฮ้ย
แบมังแบมัง
อีก
แบมังมันมี
อย่าแกล้ง
อ่ะอ่ะ
หลักฐานว่าถ้าถ้าผู้หญิงคนไหนเรียกผัว
เขาดิ
ว่าว่า
ด้วยชื่อจะโดนฟันหัว มันมีหลักฐานอยู่นะเปิดให้ฟัง
หลักฐานอะไรลาว
เออเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังว่าถ้าผู้หญิงคนไหนเรียกอ่ะจะโดนฟันหัวถ้าเรียกชื่อเฉยๆอ่ะเนี่ยจะโดนฟันหัว
อืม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 
แต่แบมังออกไปเถอะแบมังมันมันมันดึงมันมันให้ดูดคนพอเราเข้ามาตอบมันก็ทำให้ห้องมันมีคนไงพอไปมังไม่เข้ามาห้องมันจะอยู่แค่สิบคนสามคน
อืมอืมอืม ใช่ใช่ เบมังจะดูถ้าถ้าเบมังออกปุ๊บจะเหลือคนเท่าไหร่อ่ะเบมังขอลงก่อน
ได้ครับ
เพราะว่าห้องนี้อาศัยเบมัง อาศัยถ้าไม่มีเบมังคุณจะรู้สึกมันจะดู
ทำไมเมื่อกี้ไอ้ซีนุ่นมันได้ห้าวิวะ
เนี่ยครับ ก็คือก็คือเนี่ยครับ
อะไรนะ
ไอในในหัวข้อย่อยอ่ะโอ้โหมันไม่ชัดว่ะ
ให้ให้ให้แกขึ้นมาเหอะให้แกขึ้นมาเหอะ
มัน มันมันมันจะระบุเลยว่าถ้าสมมติเกินเอ่อถ้าถ้าผู้หญิงในยุคในยุคเอ่อในยุคสลับอ่ะ ถ้าผู้หญิงพูดชื่อ สามีเฉยๆอ่ะจะโดนฟันจะโดนจะโดนฟันครับ อันเนี้ยมาจาก
คุณคุณมูเมนต์
อิสลามตามแบบฉบับ
ขึ้นมาทำอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวแม่งก็เอาผมลงอีก
เห็นเอา เห็นพี่เขาอยากขึ้น เอ้ยอย่าเอาแกลงดิ
ไอ้เกคุณโมเมนต์เกมีความพยายามที่จะขึ้นมากเลยนะผมไม่รู้ใครเหมือนกันเตะผมเอายอมรับผมเตะหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าหลังๆผมไม่ได้เตะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยอันเนี้ยคุณอาลีฟเป็นคนแชร์เนาะ
อบูลาเอห์บินซาบิดาว ใช่ไหมหะดีษของอบูลาเอห์อบูลาเอห์บินซาบิดาวอบูลาเอห์บินซาบิดาวใช่ไหม
อ่ามันมันมาจาก เออมัน มันมาจากอิสลาม
อบูลาเอห์บินซาบิดาวใช่ไหม
อิสลามตามแบบฉบับ
อบูลาเอห์บินซาบิดาวใช่ไหมตัวหะดีษนี้มาจากอบูลาเอห์บินซาบิดาวใช่ไหม
นี่ต้องถามว่าอาลีฟดาวะเขาแชร์ผมก็ไปเอามาบางอธิบายหน่อยได้ไหม
ใช่ไหม
ถ้าถ้าเขาเรียก
มึงนี่โคตรมั่วจริงๆเลย
ไม่ได้มั่วเขาบอกว่า
มั่วมั่วยกกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็ยกว่าคนนู้นพูดคนนี้พูด
เจ้านายครับ หากผู้หญิงเรียกสามี หาก
คนดูกระดาษนี่นี่ตัวหนังสือ
หากผู้หญิงเรียกสามีด้วยของนางด้วยชื่อของเขา
กูไม่เห็นอาเบมังอาเบมังไอศครีมบอไม่เห็นสักตัวเลยว่าเขียนว่าอะไรรู้ว่า
แป๊บหนึ่งฟังแป๊บหนึ่งเขาบอกว่า หากผู้หญิงเรียกสามีของนางด้วยชื่อของเขานางจะถูกกุดหัว เออมันเขียนอย่างเงี้ย เนี่ยปอลอเนี่ยมันเขียนอย่างเงี้ยจะให้ผมว่ายังไง และฝั่งซาลาฟี่ก็เอามาแชร์ คุณอาลีฟดาวะเนี่ยเป็นคนมาแชร์
ไอ้มังอ่านอ่านไอ้มังเขาอ่านนะไอ้มังเห็นแล้วไอ้มังเห็นมังขยายเมื่อกี้มังเห็นแล้วอ่านนะอดีตนี้บอกว่าไอ้แจกมันสารเลวไอ้แดงมันชั่ว
เนี่ยทำไมเนี่ยไม่ไม่แก้
อุตสาหมันก็เพราะ
argument อีกแล้วคือ <laughs> พอไม่แก้ argument ไม่ก็อย่างเงี้ยมันเสียหายอะแบ คือคือบางไม่แก้
มันไม่ได้ด่าไปมังอ่านในเนี้ยไอ้แจ็
ผม
เอาฮา
คมันชั่วไอ้แดงมันเล
คือบางไม่แก้ด้วยตัว argument อะบางไปแก้อะไรก็ไม่รู้ว่าไปด่าแจกไอ้แดงแล้วมันไม่ได้แก้ข้อเท็จจริงอะ
กี่วิ กี่วิกี่วิ รอบนี้กี่วิ
ไปมังอ่านในนี้
ยี่สิบวิ
บางเซนูลองอ่านดิบางเซนูเหมือนกับใบมังหรือเปล่ามันเขียนว่าใบมัง
แบมังแบมังผม แบมังอันเนี้ยผมโตไปแล้ว
ไอ้แจกมันเลว ว่าอ่าไอ้แจกมันเลวไอ้แดงมันชั่ว
ตีนุ่น ตีนุ่นถ้าคุณตีนุ่นขึ้นมาชวนไปบังลงผมไม่เอาไว้
อุตสาหก็พอๆกันมาจากที่อบูลาเอบินซาบิดาวใช่ไหมลองลองลองอ่านลองอ่านทุกคนลองอ่านหน่อยทุกคนทุกคนลองอ่านหน่อยว่าเหมือนใช่ไหมที่เป็นมังอ่านเมื่อกี้ใช่ไหม
คืออันเนี้ยเป็นเว็บที่
มังจะได้ยืนยันว่าใช่
เป็นเว็บที่ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้เอามาตัดต่อหรือไม่อะไรแต่คือเขาไม่แชร์กันนะครับ
เบมังขยายขยายมันมันเล็กเกินตัวหนังสือมันเล็กเกินมันขยายแล้ว
ได้ได้เดี๋ยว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 ผมจะแคปผมจะแคปส่งเอ่อเฉพาะข้อความให้อ่ะ
ใช่ใช่ อืม อืม
อันเนี้ยมันมาจากเพจอิสลามตามแบบฉบับเนาะ
มาจากอบูลาเอะบินซาบิดาว
และสรุปมันเป็นยังไงครับบางบางไล่ผมฟังหน่อย
ไปมัง
ไหนแดงบอกโจ้หลับไงโจ้ไม่หลับมันยังส่งเชิญกูมาอยู่เลย
อืมใช่
ไอ้โจ้ไม่หลับ
ไม่
ใช่
ไอ้แดงพวกมึงนี่ใครเชื่อถือได้มั่งวะพวก
เมื่อ
ไปไปมังไปแล้วนะ ไปมังไปแล้ว
ครับขอบคุณนะครับก็ สรุปแล้วอ่ะก็ก็โต้แย้งไม่ได้เนาะแค่นั้นเอง